สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเรามาสรุปพูดคุยกันนะครับ โอเคมาเริ่มกันดีกว่านะครับสำหรับประเด็นเรื่องแรกนะครับก็ เป็นเรื่องที่โชคร้ายของสโมสรอีกแล้วนะครับเนื่องจากว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะฮะมีเรื่องของการรายงานล่าสุดนะครับเกี่ยวกับแอนดี้โรเบิร์ตสันนะครับแบ็กซ้ายตัวสำคัญเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บ ระหว่างเล่นให้กับทีมชาติสกอตแลนด์นะครับซึ่งเกมดังกล่าวเนี่ยโรเบิร์ตสันเนี่ยก็ช่วยทีมตามปกติครับเล่นจนครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเป็นช่วงต่อเวลาบาดเจ็บเลยนะครับแล้วก็ต่อเวลาพิเศษไปอีกนะครับซึ่งผลออกมาก็คือสกอตแลนด์เนี่ยนะฮะเอาชนะการดวลจุดโทษชนะเซอร์เบียได้แล้วก็คว้าตั๋วไปลุยยูโร กลางปีหน้าได้เป็นที่เรียบร้อยแต่ว่ามันมีข่าวร้ายก็คือโรเบิร์ตสันเนี่ย ได้รับบาดเจ็บไงนะครับแถมทั้งก่อนหน้านั้นน่ะลิเวอร์พูลมีอาการบาดเจ็บหลายคนอยู่แล้วนะครับทั้งเฟอร์จิลฟานไดค์ โจโกเมสนะครับ อาเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับมูเมดซาร่าก็ยังมีเรื่องของโควิด สิบเก้า อีกนะครับแล้วก็โจเอลมาติปก็ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องที่แบบโชคร้ายมาก แถมทั้งสตีฟคาร์ก็การันตีเช่นเดียวกันนะครับว่า ข่าวที่มีการออกมาเนี่ยว่าแอนดี้โรเบิร์ตสันเนี่ยได้รับบาดเจ็บเป็นเรื่องจริงนะครับก็ รอดูกันนะครับว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรครับนี่คือเรื่องแรกนะครับ ส่วนเรื่องที่สองเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ เอ่อทางสมาคมฟุตบอลนะครับมีการยืนยันนะฮะ สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ เนี่ยยืนยันกับทาง Daily Mail นะครับสื่ออังกฤษว่า ฟีฟ่าเนี่ยจะจ่ายเงินให้กับลิเวอร์พูลครับเพื่อเป็นค่าชดเชยจากการที่ต้องเสียโจโกเมสครับแนวรับทีมชาติอังกฤษ ที่ได้รับบาดเจ็บในช่วงพักเบรกทีมชาตินะครับโดย จะชดเชยตามจำนวนค่าเหนื่อยรายสัปดาห์ที่นักเตะเนี่ยได้รับกับทางสโมสรครับซึ่งโจโกเมสเนี่ยรับค่าเหนื่อยอยู่กับทางลิเวอร์พูลราวๆ แปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้นะครับเรื่องนี้ก็ยืนยันชัดเจนซึ่งตามระเบียบของฟีฟ่าเนี่ย ก็คือได้มีการคุ้มครองเหล่าผู้เล่นทีมชาติอังกฤษอยู่แล้วนะครับโดยให้สโมสรที่ได้รับผลกระทบจากผู้เล่นได้รับบาดเจ็บจากทีมชาตินะครับสามารถเรียกร้องหรือว่ายื่นเรื่องต่อองค์กรได้นะครับซึ่งการคุ้มครองแล้วก็ครอบคลุมในเรื่องของการแข่งขันระดับ เอ ของทีมชาตินะครับรวมทั้งเกมกระชับมิตรแล้วก็ช่วงตอนซ้อมอีกด้วยนะครับก็ ถือว่ามีเรื่องราวดีๆเล็กน้อยแต่ว่าเรื่องแย่ก็คือ โจโกเมสเจ็บนะครับ แล้วก็นอกจากนี้มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับมาจากกูรูทางด้านการตลาดของวงการฟุตบอลอย่างดันแคนคาสเซลนะครับเป็นกูรูชื่อดังนะครับได้มีการระบุนะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสที่จะไปดึงตัว คีเลียน เอ็มบัปเป้กองหน้าตัวเก่งของเปแอสเชเข้ามาเสริมทัพได้นะครับในอนาคตข้างหน้านี้นะครับเหตุผลสำคัญนะครับคาเซลบอกว่าหนึ่งในสามแนวรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะย้ายทีมก็ได้ไปลีกสเปนก็ได้ หนึ่งในสามแนวรุกเนี่ยอาจจะหมายถึงซาร่า มาเน่หรือว่าเฟอร์มิโนก็ได้ที่อาจจะย้ายออกจากทีมไป ลิเวอร์พูลเนี่ยคิดเรื่องนี้มานานแล้วนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้พยายามรักษาผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเอาไว้กับทีมตลอดไปหรอกซึ่งพวกเขาเนี่ยพร้อมที่จะเปิดประตูหากนักเตะต้องการย้ายทีมจริงนะฮะ แล้วก็พวกเขาเนี่ยได้รับข้อเสนอก้อนโตดังนั้นเนี่ยจึงมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาเนี่ยจะขายใครสักคนออกไปนะครับแล้วก็ขายปุ๊บก็จะระดมทุนไปซื้อทางคีเลียน เอ็มบัปเป้เข้ามาทดแทนทันทีนะครับก็ประมาณนี้นะฮะซึ่งที่ผ่านมานักเตะแต่ละคนมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมไหนบ้างมานี่อย่างนี้ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับเรอัลมาดริดบ้างกับบาร์ซ่าบ้างกับเอ่อ เปแอสเชบ้างนะครับ ส่วนซาร่าก็ เรอัลมาดริดกับบาร์ซ่าหนักหน่อยนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็มีข่าวมาโดยตลอดนะครับก็และนี่คือบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจจากดันแคนคาเซลนะครับกูรูด้านตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ ส่วนเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจครับมีการเล่นข่าวกันออกมาจากตูโต้สปอร์ตนะครับเป็นสื่อ gossip เนี่ยแหละนะฮะข่าว gossip นี่แหละนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นมีข่าวว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นตัวเต็งในการคว้าตัวดาวิดอาราบานะฮะแนวรับตัวเก่งของบาเยิร์นที่ต้องการย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับซึ่งตอนนี้กำลังแย่งชิงกันอยู่นะครับมี ลิเวอร์พูลที่เป็นตัวเต็งซิตี้เรอัลมาดริดแล้วก็เปแอสเชนะครับแต่ว่าตูโต้สปอร์ตบอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ใช่ตัวเต็งอีกต่อไปแล้วครับซึ่งตอนนี้ยกให้เป็นยูเวนตุสนะฮะทีมดังจากลีกอิตาลีนั่นเองนะครับที่เป็นตัวเต็งเหนือลิเวอร์พูลเรอัลมาดริดแล้วก็เปแอสเชรวมทั้งซิตี้อีกด้วยนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ยูเว่เองเนี่ยพร้อมที่จะ มอบค่าเหนื่อยมหาศาลให้กับอาราบาอีกด้วยนะนะครับแล้วก็เขาวางแผนไว้แล้วว่าต้องการดึงตัวมาแทนที่จอโจคิเอรินีครับที่อายุเริ่มมากนะครับก็ประมาณนี้นะฮะนี่คือรายงานกันที่ออกมานะครับ แล้วก็นักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือทางเดวิสันซานเชสนะครับแนวรับตัวเก่งของทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับมีข่าวออกมานะครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังที่จะเสริมแนวรับรายใหม่ในช่วงมกราคมนี้แล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงกับหลายๆนักเตะเต็มไปหมดเลยณเวลานี้ครับประมาณสัก ห้าถึงหก รายไปแล้วนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นแต่ว่าล่าสุดบอกว่าเดวิสันซานเชสก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ทางเอเย่นกับทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการติดต่อไปนะครับแล้วก็เตรียมที่จะดึงเข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติมด้วยมาแทนที่เฟอร์จิลฟานไดที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าโจโกเมสที่ได้รับบาดเจ็บนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลที่น่าสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ